ไม่โกรธใครก็เป็นบุญ ไม่ริษยาใครก็เป็นบุญ ไม่กลั่นแกล้งใครก็เป็นบุญ อภัยให้ใครก็เป็นบุญ และลองคิดดูค่ะ ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมี กว่าจะมีแต่ละคำให้เราได้เข้าใจเพื่อตัวเราที่จะไม่เป็นอกุศล ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลงสารพัดอย่างนะคะ ตั้งแต่เล็กน้อยที่สุดจนกระทั่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะ ความดีถ้าเข้าใจนะคะ เมื่อไรก็เกิดได้ คิดดีกับคนอื่นได้ไหมคะ แค่นั้นก็บุญ ไม่ใช่คิดร้ายกับคนอื่น พูดดีเป็นบุญไหมคะ จากเคยนิสัยที่พูดไม่ดี ซึ่งทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย ขณะที่ไม่พูดคำที่ไม่ดี ก็เป็นบุญ เพราะฉะนั้นบุญไม่ยากเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาเงินทองอะไรมานะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ โดยเฉพาะความเข้าใจธรรมะ ยากที่จะเข้าใจ แต่ประโยชน์มหาศาล